สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 65 นะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 นะคะ ตัวรองก็คือ 5 กับ 3 10 11 13 15 17 19 90 91 93 95 97 135 913 357 579 593 เนาะ จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 5 5 1 1 9 9 1 9 3 3 9 5 3 3 5 5 9 9 5 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปนี้คือหยิบบ่าย ตัวเด่น 7 กับ 6 ตัวรองก็คือ 8 กับ 9 70 71 73 75 76 79 60 61 63 65 67 69 579 769 698 760 แล้วก็ 975 นะคะ จับคู่ก็ 70 76 67 69 96 68 86 79 97 89 98 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อกันเด้อ บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายเนาะ ต่อไป VIP ทำแถมให้หน่อยนึง ตัวเด่นก็ 2 ก็ 6 ก็ 20 22 26 28 60 62 66 68 จับคู่ก็ 20 02 26 62 28 82 นะ 86 68 3 ตัวก็ 282 660 208 682 VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 นะคะ 30 32 34 36 38 80 82 83 85 86 4 ก็ 40 42 44 46 48 เด้อ 2 ก็ 20 22 24 26 28 เมื่อวานธรรมดาไปเข้านิเคอิหมดเลย เข้านิเคอิ VIP บ่ายหมด เช้าบ่ายหมดเนาะ ทำธรรมดาไปเข้า VIP หมดเลย วันนี้ทำ VIP ให้ด้วยเด้อ ไปดูที่มันจะเป็นยังไง ก็ลองจับคู่ 4 ตัวกับ 4 ตัวแล้วก็ซื้อนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ เข้า VIP เต็มๆเลย เข้าบนเข้าล่างเลยเมื่อวานนี้ ไปดูที่วันนี้จะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ